วันนี้อบจ.บุรีรัมย์มามอบบ้านให้กับผู้พิการสองรายค่ะ
ได้นี่ท่านรองนายกอบจ.
ชื่อพรทิพย์สายแก้วค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
42 ปีค่ะ
เป็นความพิการประเภทไหนคะ
เพศ3เคลื่อนไหว
อาศัยอยู่กับใครเอ่ย
ก็มีแม่พ่อแล้วก็ลูกชาย
สภาพบ้านเมื่อก่อนเป็นยังไงคะ
เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นบ้านใต้ถุนนะคะแล้วทีนี้ถ้าหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจะเฉะจะเดินไม่ได้มันจะลื่นไปหมดถ้าหน้าหนาวหรือหน้าร้อนก็จะไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าหน้าฝนคือเดินไม่ได้เลยข้างล่างแล้วคือแม่แกขึ้นข้างบนบ้านไม่ได้แล้วคือแกก็ต้องนอนข้างล่างคือเมื่อก่อนมันจะไม่เป็นแบบนี้ค่ะคือมันโล่งหมดเลยอะข้างล่างเป็นแค่ใต้ถุนแกก็นอนอยู่ตรงนี้ค่ะแค่นอนตรงนี้
ในวันที่มืดมนและมองไม่เห็นทาง เพียงไฟแค่เลือนลางดวงเดียวก็มี
ได้บ้านใหม่เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
คนเดียวที่เข้าใจ
ก็ดีใจ